พร้อม เดี๋ยวแก้มพร้อมแล้ว อ๋อ
พร้อมนะคะ อ้าวพร้อมก็อ่านเลยค่ะเด็กๆ เอา เอา พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมสรุป
หนู
พร้อมก็อ่านเลยค่ะ
หนูไม่
อ้าวอ่านจ้ะเด็กๆเอา มันจะ มันคงพร้อมยากอะเด็ก เอาเร็วๆค่ะ
ตายพอดีบักฮา
อ่านค่ะ วอน เอา
อะไร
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 อ่านสิคะ
ก็ถ่าย
อ่านค่ะ อ่านค่ะ ให้เรียนหนังสือมานั่งหัวเราะนักเรียนนี่
ไหนแม่ดูดิ ดูดิ ดูหน่อย อ้าว ไอ้เยี่ยมโอ้ย ฮาน
อ่านค่ะนักเรียน วอนไหว้บูชา
วนไหว้บู
เทพา อารักษ์ เอา
โอ้ตาย
นี่ นี่กูทำอะไรให้มึงตลกขนาดนั้นเลยเหรอ นี่อ่านกรสี่มึงขำขนาดนี้เลยเหรอ
แม่อย่าพูดให้มันตลกดิ
เอาก็อ่านกรสี่เฉยๆมันก็ฮาอะไรขนาดนี้ล่ะ
ไม่ต้องตลกขนาดนั้นก็ได้ยายแก้ม
เอาอ่าน พร้อม
ไม่พร้อมค่ะ
เดี๋ยวกูเฟี้ยงแปรงลบกระดานใส่หัวเลยนะ อย่านะคะ อย่านะคะ อ่านไว้เป็นหลักฐาน หนูเข้าใจใช่ไหมเลิก
โอ้โหไลฟ์สดด้วย
อ่าเร็วๆทำ กว่าจะได้การบ้านแต่ละหน้าน่าสงสารคุณครูจริงๆ เอาทำการบ้านแค่นี้ร้องไห้
บ้า
เร็วๆ ไม่เลียวมา
เฮ้ย แก้มเป็นไรอ่ะ
แก้มก็เป็นคนเนี่ยแหละ
โอ้ยคนละเกมแก้มนี้
อ่ะเร็วๆ
อย่าแก้มเป็นไรเนี่ย
อีแก้มมันเป็นบ้าตัวเนี่ยช่วงเนี้ย
เออ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
อ่ะเร็ว
แกเข้าใจไหม มาเครียด
ๆมันคือน้อยนะเต้นดิเอ็ม ตืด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 
แต่ว่าไม่มีเพลงแม่เปิดดิ
ตืด เอาเร็วๆมาทำ
เปิดเพลง แต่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 
หนูก็ เอาเร็วๆ ทำการบ้านวนไป ทำวนไป
อ้าว ไปหมด
คนไปหมดแล้ว
ใครใคร
คน